ของใหม่กันเพื่อน
どこへ行ってきましたか？
ลุงซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่นะคะ นี่ค่ะอีดันนาซังเดสเน่
今日はどこに行ってきましたか？
โดโกโบ
うん、ドコモショップへ行ってきた。
เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูภาพนะคะนี่เป็นโทรศัพท์ นี่นะคะ มี3กล้องนะ ไม่ใช่ iPhone นะคะ
うん。今日は何買いましたか？ซื้ออะไรนะ
ซื้อโทรศัพท์
何ですか？ソニーの
sonyxperia
うん。
5 Mark II นะคะ ありがとうございます
sonyxperia いくらですか？ 9万円です。
9 万円ですねนี่ありがとうนี่ค่ะ เป็นโทรศัพท์โซนี่นะคะ sonyxperia 5 II นะคะ Mark II ก็นี่ค่ะ ก็อยากได้อยู่นะคะ ดูรีวิวหลายรอบนะคะ ทำไมถึงเป็นโซนี่เพราะว่า เหมือนอยากจะลองเปลี่ยนดูนะคะ เพราะว่า iPhone ก็นะ รอให้มันแบบอีกสัก 2-3 ปีก็อาจถ้าอันนี้ไม่ดียังไงก็อาจจะมากลับมาใช้ iPhone เหมือนเดิมนะคะ ก็ จะใช้ในการทำคลิป อันนี้ก็ดียังไง คือมันถ่ายรูปได้เหมือน กล้องโซนี่นะคะ คล้ายๆเป็นกึ่งกึ่งกล้องอ่ะนะเพื่อน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เก่งเนาะ นี่ค่ะซื้อมาสีม่วง โอเคนะคะ นี่นะคะอาริกาโตโกไซมา
よかったね。
ใช่
うん。
อยากได้มานานแล้วก็ <coughs> นี่ค่ะ เป็นการ support บริษัท ของญี่ปุ่นด้วยนะ แล้วก็เปลี่ยนมา support ญี่ปุ่นบ้าง ใช่ไหม 日本の会社
うん、うん。そうだね。そうですね。
นะคะแล้วก็ลองใช้ดูเป็นระบบ Android นะคะ นั่นแหละ โอเคกันเพื่อน นี่อาริกาโตสามีใจดีนะคะ
そうか。
ไอ ใจดีอิกิเมโตกิโตกิ
いじめじゃないね。
เคโดใจดีดิสโยโอเคกันเพื่อน เดี๋ยวมา เพื่อนๆลองดูกันนะว่า ภาพจะเป็นยังไง แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะ มันมีเลนส์3กล้องแบบนี้นะ เลนส์3เลนส์แบบนี้นะ ก็ไม่เคยใช้ เพราะว่ารุ่น iPhone ที่ใช้หนูก็เป็น iPhone รุ่นแบบ iPhone 10 ก็นานอยู่เหมือนกันนะ2 ปีอ่ะ2 ปีเกือบ3 ปีแล้วนะ ก็มันแตกมันอะไรด้วยแล้วนะ ก็อยากจะลองเปลี่ยนนะ โอเค เพื่อนๆบ๊ายบายเนาะ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะว่า วิดีโอเป็นยังไงบ้าง แต่ก็อาจจะยังต้องเรียนรู้ก่อนเพราะว่ามันแอปใหม่ระบบใหม่อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ก็เคยใช้ Android อยู่เมื่อก่อนนะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ